ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tonaor VHV วันนี้เราอยู่กันในเกม PUBG Mobile แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ต้นอ้อฝากเพื่อนกดไลค์และก็กด Subscribe ให้กับต้นอ้อด้วยนะ เอาละค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ เกม PUBG Mobile นะคะ มีการอัปเกรดกล่องพรีเมียมเข้ามาใหม่นะคะ ซึ่งเราจะมาทำการสุ่มกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่ามีชุดอะไรมาบ้าง นี่ชุดแรกนะคะ โอ้ สวยอยู่นะ เป็นสีระดับสีแดงนะคะ ก็มีความเป็นตรุษจีนนะ คิดว่านะคะ แล้วก็มีชุดเป็นตัวละครผู้หญิงกับตัวละครผู้ชาย นี่ของผู้ชายก็จะเอ่อ ก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ชอบ แล้วก็มีปืนอัปเกรดนะคะ คิดว่าน่าจะเป็น เอ่อ ครั้งแรกไหมที่พรีเมียมเอา เอ่อ ปืนอัปเกรดเข้ามานะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ก็ถือว่าใครที่มีตั๋วเยอะๆก็สามารถที่จะไปสุ่มแล้วก็มีโอกาสได้นะ ดีกว่าแบบเสียตังค์เสีย ยู ซี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ไปต่อที่ส่วนทรงผม นี่เหมือนจะเป็นเข้าชุดกันนะคะ ทรงผมก็ถือว่าสวยอยู่นะ ทรงผมผู้หญิง ทรงผมผู้ชายก็จะแปลกๆหน่อย ไม่รู้อ่ะ มันไม่ควรที่จะมีโบอีสีแดงนี้มาไหมอะ ทรงผมผู้ชาย เออ นะ แล้วก็หน้ากากนี่ หน้ากากแมวก็น่ารักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากผู้ชายที่เข้ากับชุด ชุดสีแดงเนาะ ก็เฉยๆ เฉยๆนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าสวยงามอะไร แต่นี่น้องปืน น้องปืน จี สามหก ซี อันนี้สวย น่ารักดี แบบไม่เคยเห็น แล้วเหมือนจะแบบเป็นปืน ปืนแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะเราไม่ใช้สาย เอ้ย ไม่ใช่สายตามอะไรขนาดนั้น แล้วก็กระเป๋าน้องแมว เวลหนึ่ง เวลสอง เวลสอง แล้วก็เวลสามนะคะ นี่ก็ไม่ได้สวยอะไร แต่ก็มันเป็นการันตี มันน่าจะได้การันตี แล้วก็น้องหมวก อันนี้หมวกก็เป็นเหมือนจะเป็นธีมของ อ่า ขนนกยูงไหมอะ มีความเหมือน เออ น่าจะใช่ เนี่ย น่าจะ อันนี้น่าจะมีความเป็นส่วนหัวของนกยูงนะคะ คิดว่านะ หมวกขนนกสีม่วง เออ น่าจะใช่นกยูงนะคะ แต่ปืนนี่ก็คือแบบชอบมาก ปืนฟาร์มาส อันนี้คือชอบมาก คืออยากได้ ก็คืออยากได้เลย แล้วก็สโมก อ๋อ อันนี้ก็โอเค แต่มีความเป็นเหมือนแบบทำเป็นกลีบดอกบัว แต่เป็นลายนกยูงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นตุ้งติ้ง ห้อยกระเป๋า พวงกุญแจนั่นแหละค่ะ แล้วก็ของเกลือ ไม่มีอะไร โอเค สิ่งที่เราอยากได้ก็คือปืนฟาร์มัสกระบอกนี้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะอยากได้ชุด <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะได้ชุด ไม่หวังดีกว่า ชุดไม่เอาด้วยกัน เอาปืนแล้วกัน เอาปืนฟาร์มัสกระบอกนี้ขอ แล้วก็ความก้าวหน้านะคะ ก็จะมีเลเวลห้า เอ้ย ไม่ได้ใช่เลเวลห้าดิ กล่องที่ห้า กล่องที่สิบห้า แล้วก็กล่องที่ยี่สิบห้า จะเป็นของการันตีดังนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกล่องที่ห้าสิบ อันนี้เหมือนทำมาใหม่ ห้าสิบ ก็จะเหมือนเป็นแบบการันตีของสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนถ้าเรามีโอกาส ถ้าเรามีโอกาสสมถึงก็คงจะได้ ของที่ดีมั้ง ก็ไม่รู้นะคะ ไปลุ้นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่า มาดูกัน ปิ้วไปเลย อันนี้เป็นการันตีไม่ได้น่าจะได้แบบตกใจอะไร แต่ดูที่ว่าของนอกการันตีจะได้อะไรแค่นั้นแหละ เออ นั่นไง ในตุ้งติ้งพวงกุญแจแมวกวัก ไม่มีอะไรนะคะ ก็เหมือนเป็นการันตี โอเค ไปต่อ โอ้โห ก็คือนอกจากการันตีก็คือไม่มีอะไรออกมาเลยจ้า เกินปุยเปล่า ไปต่อ รอบนี้ มาการันตีนะ หน้ากาก ก็คือได้อยู่แล้วว่า แต่มันหน้ากากมันก็มีความสวยนะ ก็โอเค เฮ้ย โอ้ ได้ทรงผมเฉย เอาว่ะ ก็อย่างน้อยก็ได้ทรงผมว่ะ ทรงผมก็ถือว่าอยากได้นะ แต่ก็อยากได้ปืนเหมือนกัน อีปืนเนี่ยก็คืออยากได้อยู่ ไปดูต่อ ยังไง สามสิบแล้ว อือหือ แมว นอกจากแมวจะมีอะไรอีกไหม แมวการันตีกระเป๋าน้องแมวการันตีนะคะ โอเค เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไป โอเค ผ่านไปแล้วรอบละสิบ ต่อไปเราจะมารอบละหนึ่ง เราจะมารอบละหนึ่งกันนะคะ เพราะว่ามันก็เหลือเศษสองใบเนาะ เราก็สุ่มไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอก มาดูกัน อือหือ ก็คือของ ของทีละหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้น่าลุ้นเลยนะ คือถ้ามันออกมาจะเวอร์มาก แต่ถ้ามันไม่ออกก็คือ แห้ว คือเหนื่อยใจอะ เพิ่มความท้อแท้ให้ชีวิตอะไรประมาณนั้นอะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาใช้ ยู ซี แล้วกันนะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเปิดให้ถึง ห้าสิบ นะ เพราะว่าต้นนอกก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้อะไร อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าถ้าเปิดถึงมันจะได้อะไร เดี๋ยวมาดูกัน เปิดถึงการันตีอะค่ะ เพราะว่าเหมือนมันทำมาครั้งแรกแล้วก็เลยอยากจะรู้ว่ามันจะได้ของดีไหม โอ้โห ก็คือจะไปรอการันตีอย่างเดียวเลยหรืออย่างอื่นไม่คิดจะออกเลยหรือไง เกลือเกินไปแล้ว โอ้โห นี่กล่องพรีเมียมนี่มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะนี่ ยังไง โอ้โห ก็คือห้าสิบนี่ก็คือไม่ออกเลย อียี่สิบ คือไม่ได้อะไรเลย ไม่มีของอะไรเลยจ้า ต้องรอการันตีเท่านั้นหรอ การันตีจะได้อะไรก่อน อย่าออกซ้ำนะ หน้ากาก โอ้โห ได้สโมก ปืนนะปืน ฟาร์มาฉัน อยู่ที่ใด โอ้โห แห้ว อยากได้ปืน แต่ได้สโมกมา โอ้โห ปืนอัปเกรดก็เหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไร โอเคค่ะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามีคลิปไฮไลท์สั้นๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ หากใครนะคะสนใจที่จะอยากเล่นกับโตโน่นะคะ มาแบกโตโน่ก็ยินดีนะคะ ก็แอดตามชื่อเกมมาได้เลยนะคะ เล่นเกือบทุกวันนะ คิดว่าจะเกือบทุกวันนะคะ ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มนะคะ เจอกันได้นะ ไปชมไฮไลท์กันเลยดีกว่านะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะโตโน่ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะหากเพื่อนๆคนไหนสุ่มนะคะก็ขอให้โชคดีในการสุ่มเฮงๆปังๆทุกๆคนเลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะบ๊ายบาย